สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ในวันเดียวกับที่นิสสันเปิดตัวซากุระรถ อี วี คันจิ๋วในพิกัดรถ Kei-car หรือรถยนต์มินิไฟฟ้า ซึ่งทางแบรนด์ได้ร่วมกับเครืออัลไลน์อย่างมิตซูบิชิก็ได้ทำการเปิดตัว eK X EV เช่นกัน ซึ่งได้ใช้งานวิศวกรรมและงานโครงสร้างตัวถังร่วมกัน ภายใต้บริษัทร่วมทุนอย่างนิสสันและมิตซูบิชิ ภายใต้ชื่อแบรนด์ว่า เอ็น เอ็ม เค วี ซึ่งได้ดำเนินธุรกิจด้านการออกแบบและการผลิตรถยนต์ Kei-car ให้กับทั้งสองบริษัทตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา โดยรถทั้งสองรุ่นถูกผลิตขึ้นที่โรงงานและสายพานการผลิตเดียวกัน อีกทั้งยังมีขนาดตัวถังที่เท่ากันทุกมิติอีกด้วย สำหรับด้านมิติตัวถังรถของ eK X EV จะมีความยาว สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ความจุของห้องเก็บสัมภาระ หนึ่งร้อยเจ็ด ลิตร น้ำหนักของตัวถังรถ หนึ่งพันหกสิบ ถึง หนึ่งพันแปดสิบ กิโลกรัม ล้ออัลลอยปัดเงาขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมยางขนาด หนึ่งหกห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของ eK X EV จะเน้นความแข็งแกร่งด้วยงานออกแบบสไตล์ Diamond Shield โดยการตกแต่งกระจังหน้าแบบสีดำ ลายขวาง ตัดด้วยโครเมียม โดยมีความคล้ายกับ Mitsubishi Outlander ส่วนไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี สำหรับงานดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ eK X EV จะติดตั้งหน้าจอแสดงผลการขับขี่ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอส่วนกลางระบบ Infotainment ขนาด เก้า นิ้ว พร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งสไตล์การออกแบบจะใช้ร่วมกับ Nissan Sakura และมีการออกแบบโดยการติดตั้งแบตเตอรี่อยู่ภายใต้พื้นห้องโดยสาร โดยจะไม่รบกวนพื้นที่ภายในห้องโดยสารด้วย ด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ eK X EV จะใช้ร่วมกับ Nissan Sakura โดยจะติดตั้งมอเตอร์เดี่ยวที่ให้กำลังสูงสุด หกสิบสี่ แรงม้า และให้แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุด จำกัดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมด้วยแบตเตอรี่ที่มีความจุ ยี่สิบ กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางในการเดินทางสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที ซี ส่วนการชาร์จแบตเตอรี่ของ eK X EV การชาร์จไฟจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยไฟบ้าน เอ ซี ใช้เวลาในการชาร์จ แปด ชั่วโมง ส่วนการชาร์จไฟจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ดี ซี Quick Charge ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที นอกจากนี้ยังพิเศษด้วยฟังก์ชันการจ่ายไฟจากแบตเตอรี่กลับเข้าไปใช้ในบ้าน โดยให้กำลังสูงสุด สิบสอง กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นอัตราการใช้ไฟโดยเฉลี่ยตามครัวเรือนในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย และยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สาม รูปแบบ คือ Eco Mode Standard Mode และ Sport Mode พร้อมกับ Paddle Operation Mode ที่เป็นการใช้คันเร่งในการควบคุมรถ ทั้งการเร่งและการเบรก เพื่อใช้ในการนำพลังงานกลับมาใช้ใหม่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ส่วนระบบบังคับเลี้ยว จะติดตั้งระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบ Power ไฟฟ้า Electric Power Steering ด้านระบบการสะเทือน จะติดตั้งระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และระบบการสะเทือนด้านหลังจะเป็นแบบคานบิด สาม จุด สำหรับระบบการเบรก ล้อคู่หน้าจะเป็นแบบดิสเบรกและล้อคู่หลังจะเป็นแบบดรัมเบรก สำหรับสีของตัวถังภายนอกของ Mitsubishi eK X EV จะมีให้เลือกมากถึง สิบ สี โดยเป็นสีทูโทนให้เลือกถึง ห้า สี ส่วนราคาจำหน่าย Mitsubishi eK X EV จะแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อย ได้แก่รุ่น G และรุ่น P โดยมีราคาจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น เยน ถึง สองล้านเก้าแสนสามหมื่น เยน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาท ถึง เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท และเปิดวางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นแล้ว ส่วนการทำตลาดอื่นๆ รวมถึงตลาดในบ้านเรา ทาง Mitsubishi ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆออกมาในตอนนี้ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงานออโต้คาร์นิวจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ